อ่าพี่ติง ผมได้มาทีละก้อน
ก็เอา
มามามานี่ อ่า
ก้อนใหญ่ๆหน่อย
ไป ต่อเลยต่อเลยนะ ไหนนี่ไหน
ไหนไหน
เอามันมายังป้า
เสาะ
หาเองอันเนี้ย อันนี้หาเอง เอาถุงมาเปล่า เจอบ้าเหรอ เอาเนาะ
ยกให้ก็ได้
ตกอ่ะเนาะ ฝรั่งมาวันนี้มาเลย
ครับ
ค่ะ
สลับกันครับหน้าสลับกัน เตะเตะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ประมาณ
ทำอย่างนี้
จำหูเอา
อ๋ออย่างนี้มัน
มันเร็วกว่า
ใครแรงใครแรงดีก็แบกให้
ครับกองกองไว้เป็นเป็น
พอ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 ย้ายไปไฟเอิญ
ก่อนไป
มาแล้วมามาแล้วไม่เป็นไร
มาแล้วใจเสียน้ำใจ
ต่อไปลูกนี่ไปที่กัน
เออใช่ใช่เสร็จยังเสร็จยังตรงนี้เสร็จยัง ขยับมาขยับมา
ใกล้ยัง ต้นทางบอกใกล้ยัง
มาเรื่อยๆมาเรื่อย
ๆมีอีกลายหนึ่งนะ ข้อสาม หนูไปฟังเขาสอนงานยังไงที่ว่าอบรมน้องงานมีหลักสูตรอะไรบ้างหัวข้ออะไรบ้าง ที่ห้อง มีหน้า
อ๋อนั่นเป็นไฟฟ้าค่ะ
อ๋อ ผู้หญิงไม่ได้เข้าเหรอ
เฮ้ยใครว่าเด็กทำได้ โอ้โอ้เด็กเรียกเว้ยโอ้เด็กเสียใจ เสียใจ โอ้ตรงไหนวะ
ฝั่งนี้ต่อด้านนี้นะครับ
อะไรวะ
มานั่งแต่ก็
มาในนามแผนก
หนึ่งสองสาม
นี่บูอย่าไป ขยับออกมาดิมันจะลงไปแล้ว
ให้ตัดเฉพาะตัวเอง ไปห้าคนต่างคนต่าง
จะเรียนรู้นี่เป็นวิชาที่ลุงไปเรียนด้วย
เขาจะเรียกเขาเอา เสื้อมาแจกได้ป่ะ ได้ แล้วครูบอกว่าเขาแจกยังไง
ครูไม่บอก ครูไม่บอกหรือว่าครูบอกอีกอย่างว่า ครู เอามาแจกเอง
มาดูเวลาคนตกมาดูนะ พอฝนตกแล้วน้ำ
เออน้ำมันจะไม่มี
ยังไงแต่ละปีแต่ละปี เราจะมีเวลาดูแลมันเยอะ พอน้ำมันขังแล้ว
ข้างเป็นยังไง นะต้นไม้มันขึ้นเพิ่มไหมมีปลามีอะไรไหม เนี่ยเราก็ปลูกต้นไม้ได้
ใครคิดในนี้ใครคิดว่าโตไปแล้วไปเรียนจบแล้วทำงานแล้วอะไรก็อยากจะมาอยู่บ้านตัวอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านที่นี่บ้าง หรือว่าใครคิดว่าอยากจะไปอยู่กรุงเทพสักทีเป็นไงวะกรุงเทพ หรือคิดว่า อยากจะกลับมาอยู่นี่เออมีใครคิดอยากจะไปอยู่ที่อื่นไหม ไม่ครับ
รักบ้านไหมรักบ้านเราไหม
ครับ
อ๋อเยี่ยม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 
ไปบอกว่า ไปช่วยกันไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนที่นี่ออกแล้วบอกก็เปลี่ยนผู้อำนวยการขอคุณทรงภูมิมาเป็นผู้อำนวยการ <laughs> มาสอนเด็กที่นี่หน่อย ได้ไหมไอ้ตั้มไปชวนพวกกันประท้วง
อ้ำ
อ้ำอ้ำเอออ้ำชวนพวกกันประท้วง
อ้ำอภิชาติอ้ำอภิชาติ
เห็นรูปเห็นรูปรู้จักในรู้จักในหลวงไหม ฮะ อ่าเห็นรูปที่ในหลวงมาบ้านเราที่ติดอยู่ข้างบนไหมเคยเห็นไหม รู้หรือเปล่าว่าในหลวงเคยมาบ้านงอมสัก
เออ
ครับ
ใครเล่าให้ฟัง
พ่อครับ
อืม
เออแสดงว่าพ่อเคยเข้าเฝ้าสมัยตอนนั้นใช่ไหม
มาก บ้านเราโชคดีนะในหลวงเคยมาเยี่ยม เคยมาอยู่ตรงไหนท่านท่านมาอยู่ตรงไหนรู้ไหม
รู้ครับ
อยู่ตรงต้นสักอ่ะต้นสัก สักใหญ่ต้นสักใหญ่สามต้นอ่ะ เคยไปดูไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงเขาจะมาทำให้สวยๆ
ปลูกปลูกปลูก มาปลูกหรือว่ามาอะไรฮะตอง มาปลูกไว้เลยหรือ
เขาไว้ทำอะไรฝายอะ
กั้นน้ำครับ
กันน้ำเหรอ เอาไว้ทำอะไรอีก
ตะกอน นี่นะเรามาเล่นน้ำแถวนี้นะ เวลาถ้าน้ำมันขัง มาเล่นน้ำ จับปลาแถวนี้ คอยดูนะว่าเวลาฝนมันตกมันจะมีน้ำขังไหมนะ
นี่ปีอะไรครับเนี่ย
คอยดูแลไหนพังไปบอกพ่อบอกแม่เออตรงนั้น พังแต่เวลามาก็มาหลายๆคนนะเดี๋ยวมาน้อยคน หลง แต่ดูด้วยน้ำมันลึกไม่ลึกถ้ามันลึกอย่าไปลง ว่ายน้ำก็เป็นหรือเปล่า
เป็นครับเป็นครับ
ไปหัดที่ไหน ฮะ
ว่าเป็น
เกิดมาก็ว่ายน้ำเป็นเลย
แน่นอนว่ะ
เป็นโดยธรรมชาติครับเนี้ย
มีห้วยแถวนี้มี
ก็ลง
ห้วยงอมสักนี่แหละหรือลงอ่างอ่างอ่างใหญ่
ลงอ่างใหญ่ป่ะ
แต่โรงเรียนนั่นนะโอ้ระวังนะแต่โรงเรียนขึ้นยาก ถ้าครูไม่ด่าแล้วไม่มี
ด่าครับ
แอบเล่นหรือเปล่า
ต้องระวังนะลูกมันมัน อันตราย
นี่เป็นแล้วเนี่ยแกงหมดแล้วเนี่ยดูแล้วว่า
เนี่ยต้องดูตรงผมก็รู้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเป็นแผนมัน เห็นไหมนี่เป็นร่องเลยไหมเนี่ยเห็นไหม
เอ้ย ได้แต่แล้วแต่เสียงอ่ะคนไม่หันมาเลย เร็ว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 แต่ไม่หันมาเลยอ่ะ ขยายแถว
เอาวันข้างนี้วะ
ไปลูกไป ไม่ได้บังคับ
ไปหน้ากับพูดเลย
แย่งไปเอามาป้ายหน้า
ข้างหน้าก็ใส่ได้นะ วางทับหน้าไปเลยไหม ก้อนใหญ่วางทับหน้า
ได้
ไม่จ้องเลยรองเท้า
ก็เมื่อกี้เห็นว่าทำไม ล้มไปก็เพราะรองเท้าที่ไหน
เรียงไปเลย คอมันลงเลย